สวัสดีครับผู้ชมอยู่ผมบันล็อกเกอร์ Channel นะครับ ก็ตอนนี้ก็เขาดาวนะครับ เออตอนนี้ก็อยู่ในหน้า Garena ผมนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนสิบสี่นะครับ โอเค มีใครบ้างเนี่ย อืม ไป โอเคก็แจกครับ แจก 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 แจกทุกคน แจก แจกให้หมด แจก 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 โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอให้สมปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ขอให้สมความปรารถนานะครับ ใจเย็นใจเย็น ขอให้สมความปรารถนานะครับ โอเค ทำแล้วก็ได้ใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ